สวัสดีท่านครับขอรับเข้าสู่ช่องมุมธงความจริงต้องมุมธงนะครับค่ำคืนวันนี้ยังคงมีฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องเรายังมีข้อมูลที่ดีๆพร้อมโครงการเด่นมาฝากเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปตามฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกครับขอไปที่เกมคู่ระหว่างโอลิมเปียกอสพบกับคาราบักความพร้อมสองทีมไปเริ่มที่โอลิมเปียกอสเจ้าบ้านห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็เอาชนะปอร์โต้มา หนึ่งศูนย์ นะครับขณะที่ผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดก็เพิ่งสะดุดเสมอพาราดิกอสมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในห้าเกมหลังสุดความพร้อมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานของชาวเตาเล่นะครับที่มีการบาดเจ็บรวมไปถึงซามูเอล มูตุซานีที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวอื่นยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นเปโดซิริเวยานะครับขณะที่ตัวรุกวางอีวานเกซองแล้วก็โมเสสซิมงครับเป็นตัวหลักครับข้ามไปที่คาราบักทีมเยือนนะครับผลงานไม่ดีเลยนะครับในรายการนี้ห้าเกมหลังสุดก็ชนะเกมเดียวดังนั้นแพ้รวดเลยนะครับขณะที่ผลงานในลีกก็แพ้ติดต่อกันมาสองเกมติดต่อกันแล้วเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็แพ้ด้วยนะครับก็แพ้ในลีกหนึ่งแล้วก็ยูโรปาลีกอีกหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะมาสามเกมรวดในลีกนะครับขณะที่ความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่มีกาลากาลาเยฟนะครับที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับและนอกนั้นก็ยังอยู่กันครบนะครับก็จะมีตัวเก่งอย่างฟิลิปโอโซบิชนะครับที่จะปั้นเกมสนับสนุนพวกวิลโดนันเกริเย่อินโนเซนต์เอเมการาแล้วก็มา มาฮี มาดาตอฟนะครับล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าโอลิมเปียกอสฟอร์มดีแล้วก็เหนือกว่าเยอะนะครับวันนี้เจอคาราบักที่ฟอร์มไม่ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าเยอะเลยทีเดียววันนี้ทางโอลิมเปียกอสเล่นในบ้านด้วยครับไม่น่าพลาดครับถ้าประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนอย่างเชื่อวันนี้ทางโอลิมเปียกอสน่าเชียร์มากกว่าครับข้ามไปที่เกมนัดต่อไปนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างเซลบูคาเรสนะครับจะรับมือกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับความพร้อมสองทีมไปเริ่มกันที่เซอัวนะครับห้าเกมหลังสุดในรายการนี้พวกเขาแพ้เกมเดียวต่อเรนเจอร์นอกนั้นสี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยล่าสุดก็เอาชนะคาราบักมาสามประตูต่อสองนะครับขณะที่ผลงานในลีกก็ห้าเกมหลังสุดก็แพ้เกมเดียวนะครับล่าสุดก็ชนะมาสองเกมรวดนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับก็จะถือว่าทีมของเอเลียสซาลาลัมปูสนะครับยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับขุมกำลังตัวหลักๆก็น่าจะลงสนามกันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฟาเรนตานาเช่นะครับดาวิดมิคูเลสคู ดานิเอลบิลิเกียนะครับน่าจะเป็น key man ในแนวรุกครับข้ามไปที่ปีศาจแดงของรูเบนอาโมริมนะครับผลงานในรายการนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะรวดมาสี่เกมแล้วก็มีสะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวล่าสุดก็ชนะเรนเจอร์มาสองประตูต่อหนึ่งแบบหืดจับเลยนะครับขณะที่ผลงานในลีกก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับห้าเกมหลังสุดแมนยูแพ้เกมเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของนักเตะต่างๆเกมนี้ก็จะหมดใช้งานเพียงแค่จอห์นนี่อีแวนแล้วก็เมสันเมาส์นะครับลุคชอกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าทีมได้กองหลังแล้วก็แบ็กซ้ายรายใหม่แล้วก็สามารถกลับมาฟิตได้เลยครับเหลือเชื่อจริงครับสำหรับทางลุคชอนะครับขณะที่คู่กำลังตัวอื่นก็จะไม่สามารถใช้งานมาคาร์ฟอร์ดนะครับที่จะไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยครับแต่ตัวอื่นๆอยู่ครบครับทางอัตตาบันยินดีนะครับก็น่าจะลงเล่นในฟุตบอลถ้วยแทนที่ของอองเดโอนาน่านะครับส่วนแนวรับมีแฮร์รี่แม็กควายมาไทเดลิกแล้วก็อิโซมาติเนสนะครับส่วนแดนกลางเบลอูคาเต้นะครับก็ได้ลุ้นออกสตาร์ทไปสิบตัวจริงครับส่วนตัวรุกวางอามาติเยโรบูโน่เฟรนันเดสรวมไปถึงเจลซัวเซิร์ซีลงสนามครับความน่าจะเป็นของเกมนี้แม้ว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูจะสะดุดนะครับไม่คงเส้นคงวาแต่ฟุตบอลถ้วยพวกเขาถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับยังเชื่อว่าวันนี้แมนยูครับถ้าบุกไปรับแน่นๆจังหวะสวนกลับสวยๆนะครับยังเชื่อว่าวันนี้ปีศาจแดงได้เฮต่อเนื่องวันนี้ลุ้นไปกับปีศาจแดงดีกว่าครับแล้วก็เกมสุดท้ายนะครับไปที่เกมคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดนะครับจะเจอกับ พี เอ โอ เค นะครับของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่เจ้าถิ่นเรอัลโซเซดัดนะครับเกมในรายการนี้ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ลาซิโอมา สามหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดแพ้สองแล้วก็ชนะสามนัดนะครับส่วนผลงานในลีกย่ำแย่ครับแพ้มาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับรวมไปถึงเกมล่าสุดในฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับขณะที่ความพร้อมเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของฮามารีตาเล่ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่กลุ่มหลักตัวอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตินซูบิเมดี้นะครับทาเคฟุสะคูโบรวมไปถึงลูก้าซูคิชอันเดีย บาเลเนเซียแล้วก็มิเกลโอยาซาบาลกองหน้าตัวเก่งของทีมครับส่วน พี เค โอ เค นะครับไม่สามารถใช้งานของโอมาคอลลี่เดยันลอฟเลนนะครับรวมไปถึงโทมัสเบิร์กได้นะครับตรงนั้นก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นทางเคเรลเดสโปดอฟนะครับไทซอนเฟรดาแล้วก็เฟดอร์ ชาลอฟนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าโซเซดาดฟอร์มในบ้านค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะครับวันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้แกร่งบ้างนะวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้แล้วก็น่าจะเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นครับวันนี้เชียร์เรอัลโซเซดาดสดใสกว่าครับวันนี้ฝากไว้สามทีมนะครับให้เชียร์ในค่ำคืนวันนี้ครับทางโอลิมเปียกอสแมนยูแล้วก็เรอัลโซเซดาดนะครับถ้าใครชอบก็ลุยได้เลยถ้าใครเห็นต่างก็เดินเข้าสวนไม่ว่ากันนะครับข้อมูล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความจริงแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ทุกคนจะเลือกเองครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ